สวัสดีค่ะ เกดนะคะ อายุ 52 ปีแล้วค่ะ วันนี้ก็จะมามีเคล็ดลับมาแนะนำสาวๆนะคะสองกลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยก็เป็น เหมือนเรานะคะ พวกเดียวกันก็คือที่ชอบทำศัลยกรรมร้อยไหมฉีดโบท็อกซ์อะไรพวกนี้ กับอีกกลุ่มที่กลัวเจ็บ แต่ก็อยากหน้าตึงอยากสวยนะคะ ตรงนี้ อย่างปกติเนี่ยถ้าเกดเนี่ยเกดที่ไปทำทั้งฉีดโบท็อกซ์มาทั้งร้อยไหมมาเนี่ยแต่กลับมาเราก็ต้องมีการบำรุงนะคะ เพื่อให้พวกร้อยไหมพวกโบท็อกซ์เนี่ยอยู่กับเราไปนานๆใช่ไหมคะ ก็มาเจอครีมตัวหนึ่งนะคะ เป็นครีมโบท็อกซ์อะค่ะ ตัวนี้เป็นตัวครีมโบท็อกซ์นำเข้าจากเกาหลีนะคะ ซึ่งเราก็ไปอ่านข้อมูลมาค่ะ ตัวนี้มันจะมีสารสกัด ซึ่งไซสนิกนะคะ ตัวนี้จะทำงานเทียบเท่ากับตัวโบท็อกซ์เลย จะมีในเรื่องความตึงกระชับความหย่อนคล้อย ซึ่งในการร้อยไหมที่เกดไปทำมาเนี่ยมันก็จะได้เก็บในตรงกรอบหน้าส่วนหน้า แต่ตรงส่วนอื่นเนี่ยมันก็จะไม่ถึงกับช่วย